เตรียมตัวค่ะ จะไปร้านอาหารเอเชียกันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมนมให้ออสการ์ แล้วก็มีอาหาร นิดนึงนะคะ
Oscar.
เผื่อร้องไห้
Tiedä, mitä sille
แล้วก็มี นี่ค่ะ นมปลอม
Etkö?
นี่ค่ะ แล้วคุณชาย จะไปไหนกันครับลูก ออสการ์ ไปไหนครับ ออสการ์ไปไหน ไปไหน โอเค go we go now ไปไหม โอเค we go no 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 we go we go แล้วเราก็จะไปกันนะคะ เตรียมตัวขึ้นคาร์ซีทสุดหล่อของเราจะไปเที่ยวไหนเอ่ย ไปเอเชียเก้าปะจะไปเอเชีย ร้านเอเชียนะคะ จะพาไปดูร้านเอเชียที่ฟินแลนด์ว่าเป็นยังไง ร้านเอเชียที่นี่อืม Should we take a toy for him? Take something. Oscar, smile. Are you ready? โอ้โห โอ้โหรู้จะกินนมปลอมแล้วนะคะ ไป let's go. วันนี้เราจะพาไปดูเอเชีย ร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตในฟินแลนด์นะคะ
Oliko ikävä sitä?
ออสการ์ไปด้วยนะคะ วันนี้ป๊าป๊าขับรถค่ะ อากาศดีนะคะวันนี้แต่หนาวนิดหนึ่งหนาวนิดหนึ่ง นี่อากาศดี ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าที่ฟินแลนด์อากาศดีมากเลยค่ะ แต่หนาวนิดหน่อยนะคะออสการ์ก็จะนั่งในคาร์ซีท Put head up ออสการ์ไปกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ขับได้แค่หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เราจะใช้ถนนถนนเส้นเล็ก ทางนู้นก็จะเป็นถนนเส้นใหญ่นะคะ นี่ใช้เส้นเล็กค่ะ ออสการ์ <laughs> ทั้งแสบตา เราถึงแล้วนะคะ ร้านเอเซีย นี่ค่ะ มีครบทุกอย่างค่ะ ร้านอาหารเอเชียนะคะ อู้ มีพริกทอดด้วยค่ะ พริกทอดวาซาบิ พริกทอดแม่อีพิมพ์ นี่คืออะไร รสวาซาบิ
ไว้ทำไมตรงนี้ล่ะ ไม่เข้าใจ แกอยู่กับฉัน
สวัสดีค่ะ
แกอยู่กับฉันคือแกอยู่กับฉันตรงนี้
พริกทอด มีรสไข่เค็มด้วย ของแม่อีพิมพ์เยอะเลยนะคะเนี่ย ก็มีขนมต่างๆ ขนมเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปดูของสด ของแช่แข็งก่อนดีกว่า ของแช่แข็งก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มีกุ้ง มีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นร้านที่ใหญ่มาก ปลาหมึก มีกุ้ง นี่ปลาหมึกนะจ๊ะ แล้วก็เป็นหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึก อยากกินหนวดปลาหมึก Don't have uh, for baby เหรอ Sorry for baby. ของเยอะมาก แช่แข็ง แล้วก็มีข้าวนะคะ ค่ะ พาให้ดูก่อน แหนมก็มีเด้อพี่น้อง แหนมก็มี ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมูต่างๆ อันนี้หมูยอ หมูยอ อาหารทะเลก็เยอะ อันนี้ อันนี้ปลา ปลามีทุกอย่าง ปลา หมูมีปลาทูด้วย ปลาทูตัวใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นปลา อันนี้ลดราคาเหรอ เท่ากับ ไม่ได้ลดราคาเท่ากับกิโลละสี่ สี่สี่สิบหก
No ei.
อันนี้พวกไส้หมู ไส้หมูอ่อน อันนี้ไข่อ่อน ป๊าด อีพออีแม่ มีครบหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูผัก ผักสดนะจ๊ะ โอ้ มีมะระ มีอินทผลัม มีมะเขือนะคะ มะเขือ มีเห็ดต่างๆ เห็ดก็อยากกินอยู่นะ แล้วก็มีผัก ต้นหอม ต้นหอมผักชีผักกาดอะไรอย่างเงี้ย วันนี้รู้สึกว่าของจะลงนะ วันนี้เป็นวันพุธ มีผักบุ้งด้วยจ้า มีผักบุ้ง ผักบุ้งก้านยาว ใหญ่อย่างนี้ มีผักกระเฉด มีดอกแค นี่ ดอกแค อุ๊ย มีอะไรอ่ะแบบขมๆด้วย นี่ชะอม มีผักต่างๆ มีกินทุกอย่างค่ะ มีสตอด้วยนะคะ มีดอกแคค่ะ นี่มะ มะแขว้งขมบ้านเฮานี่ อันนี้จะขมมากเลยเนี่ย อันนี้ขมมากเลย มีสายบงสายบัว มีโอ้มะละกอ มีมะละกอ มีมะม่วง มะ มะม่วงค่อนข้างแพงนะ มะม่วง ถือว่าแพงมาก มีมะพร้าว มะละกอ อันนี้แบบยาวจะแพงโลละสิบหก ยูโร ถ้าแบบนี้จะถูกกว่าโลละหก รสชาติเหมือนกันนะคะ อันนี้จะถูกกว่าเยอะเลย ถูก ถูกกว่าสามเท่า อุ๊ย มะม่วง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ มะม่วงอันนี้ น้องสกายชอบกินมะม่วงนี้ อุ๊ย อินทผลัม อยากลองกินอินทผลัมยังไม่เคยกิน เนี่ยพี่น้อง โอ้ย มีครบหมดจ้ะ มีใบพลูด้วยนะเนี่ย มีมันต่างๆเนาะ ร้านอาหารเอเชียที่นี่มีครบทุกอย่างจ้า ซอสทุกอย่างก็มีครบนะจ๊ะ ซอสแม็กกี้ ซอสต่างๆ ผงชูรสก็มีจ้า ขาดไม่ได้คือผงชูรส ข้างบนนั้นก็จะเป็น พริกแกงต่างๆนะคะ
ลูกค้ามาก็เดี๋ยวจะเก็บจำ
เสียบเสียบไว้ในรถไงเสียบตูดอ่ะ ออกมาก็ออกมาเลย
ไอชำยัง ไอ้ก็รออยู่
จ้ะ มาม่านะคะ ที่ขาดไม่ได้ อุ๊ย คือเส้นขนมจีน ส่วนตัวเราชอบกินยี่ห้อนี้ ขนมจีนยี่ห้อนี้จะถูก ไม่ใช่เราชอบเส้นเล็กๆ เราชอบกิน ยี่ห้อนี้ มีทุกอย่างค่ะ เหมือนไทยแลนด์เลยค่ะ เราก็จะไปคิดเงินกันนะคะ บายเลย
แยกมาเดี๋ยวนี้